อย่างนี้หนึ่งตัวหม้อพักสูตร
หม้อพัก
ปลายแบบ
จัดมาชุดหนึ่งเริ่มต้นราคาเท่าไหร่
แจ๊ส จี เค ครับ อย่าง Jazz จี เค ชุดนึงก็มีประมาณหมื่นก็ตอนนี้จะประมาณอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยบาท
พี่อะทำคนเดียว
ใช่ครับผมทำคนเดียว
ต้อง ต้องเขาเรียกว่าอะไร
ต้องนัดเวลา
ต้อง ต้องนัดเวลาจองคิว
จอง
หลังหกโมงเย็น
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ บางกรวยนะ บางกรวยไทรน้อย ที่ไหนยังไงมาติดตามกันนะครับ วันนี้มาที่ร้านท่อนะครับผมมาที่ร้านท่อหงเฮดเดอร์นะครับ บางกรวยไทรน้อยซอยสิบสามปากซอยสิบสามนะสิบสาม หนึ่งทับ ขอไข่นะอ่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องท่อไอเสีย มีท่อแบบไหนยังไงบ้าง มีราคาเท่าไหร่บ้างทำเฉพาะปลายท่อเท่านี้ได้ไหม เดินทั้งเส้นได้ไหม หรือว่า จะอยากปรึกษาทำเป็นแบบ racing เลย หรือว่าเป็นแบบ เอ่อมินิอ่าได้หมดนะครับ ได้หมดเลยครับ มีทุกท่อ มีทุกไซส์ มีทุกขนาดนะ รายละเอียดนี้เพียบเลย เพียบเลย นี่นี่ ท่อมีเยอะแยะ วันนี้ผมอยู่กับร้านหงนะครับ หงเฮดเดอร์ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพี่ พี่หงปะ
ใช่ครับผมเจ้าของร้านครับผมเฮเดอร์
พี่หง ท่อไอเสีย
ครับ
มันมีกี่แบบพี่
โอ้มันว่ากันมันก็มีหลายแบบนะพี่
ถ้าเดินทั้งเส้น สตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ราคาเท่าไหร่พี่
อ่าถ้าเป็นรุ่นรุ่นวอลโว่ตัวนั้นนะครับเป็นสูตรซูเปอร์คาร์เป็นหม้อพักซูเปอร์คาร์ปลายคาร์บอน
ครับ
ปลายคาร์บอนอ่าทรง Akrapovic
ครับ
ทั้งชุดอยู่ประมาณสองหมื่นครับ
สองหมื่น
ใช่ครับเป็นเลสหนาสามศูนย์สี่นะหนาจุดห้าหน้าแปลนชุด
อ่ะฮะ
หูเกี่ยวเป็นหูเลสสามศูนย์สี่ทั้งหมด
ถ้าสมมุติจัดจัดมา สมมติเอ่อแจ๊ส รถแจ๊สพี่ จัดมาชุดหนึ่งเริ่มต้นราคาเท่าไหร่
แจ๊ส จี เค ครับอย่างแจ๊ส จี เค ชุดนึงก็มีประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นสามอะไร
หมื่นสองหมื่นสาม
ใช่ครับ
พอพอพอจะจัดมาให้ดูได้ไหมพี่
มันก็จะเป็นชุดอย่างนี้แจ๊สจี
อ่ะพี่
ที
จัดให้ดูหน่อย
นี้อ่ะ
อ่า
เอาแจ๊ส จี อี ก่อนนะ
ครับผม
อ่าแจ๊ส จี อี ก็จะเป็นชุดอย่างนี้ครับ ชุดอย่างนี้หนึ่งตัวหม้อพักสูตร
หม้อพัก
อ่าหม้อพักสูตรออโต้ซิ่งมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าชุดแบบนี้นะครับ อ่าชุดอย่างนี้ครับ
อ่าฮะ
อ่าก็จะเป็นอ่าปลายท่อก็ลูกค้า ลูกค้าแจ๊ส จี อี มันก็จะเป็นปลายแบบ แบบนี้ก็ได้อ่าอ่านี้ก็ได้ครับ อ่านี่นะก็จะเป็นแป๊บ
ครับจากนั้นก็จะเป็น
อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นหัว
สแตนเลส อันนี้จากเครื่อง
หัว ใช่ครับ แต่ส่วนนี้ก็จะเป็นแป๊บ
ครับ
เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูก่อน
อ่าลอง
ก็จะเป็นแป๊บก้อนหนึ่งความครับ
อันนี้แจ๊สแจ๊สนะ
อ่าแจ๊ส จี ครับอย่างนี้ครับมันจะเป็นแป๊บมาก็ยาวอันนี้เราเอาคร่าวๆให้ดูก่อน
นี่ ใช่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 
การทำงานก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นแป๊บเป็นลายไป
ครับ ถ้าชุดนี้เท่าไหร่พี่
เดี๋ยวนะที่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มีราคากับกัน
ครับผมได้ครับ
ก็จำได้นะครับ
พร้อมให้คำปรึกษานะสำหรับคนที่ชอบแบบแนว racing แต่งแบบสวยงามทำจูนเครื่องแต่งอะไรต่างๆเนี่ยสามารถมาพูดคุยได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ขอย้ำนิดนึงนะว่า อาจจะต้องโทรมาตอนสักหลังหกโมงเย็น
อ่าตัวนี้ก็จะนี้จะประมาณอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยบาท
หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยบาท
ใช่ครับชุดนี้เลยครับ
แจ๊สอะไรนะพี่
Jazz จี อี จี อี ครับ Jazz จี อี
Jazz GE หมื่น
เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเอง
ใช่
Jazz GE หมื่นเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับผมย้ำนะครับที่หงแฮดเดอร์
อันนี้อันนี้ไฟก็แล้วแต่ อันนี้ไฟแล้วแล้วแต่ลูกค้านะฮะ
เปลี่ยนได้ อ๋อ
ถ้าปลาจะเอาแบบตัวนู้นมันก็ราคาก็ต้องเพิ่มขึ้นอันนี้เราจัดชุดชุดแบบประหยัดก่อน
อ่ะ ชุดประหยัด
อ่าแต่ถ้าชุดแบบ
หมื่นเจ็ดร้อย
อ่าอย่างอย่างเป็นเวทอย่างพวกนี้มันก็แล้วเพิ่มราคาไป
ครับ
อ่าก็ถึงว่าหมื่นสองหมื่นสาม
อ๋อหมื่น
หมื่นสี่แล้วแต่ลูกค้า
เริ่มต้นหมื่นเจ็ดร้อยบาท
ใช่ ใช่ครับ
Jazz GE
ใช่ครับ
โอ้
ใช่
แต่แต่ อ่าพี่ต้องบอกก่อนว่าคือพี่อะทำคนเดียว
ครับ ครับ ใช่ครับผมทำคนเดียว
ต้อง ต้องเขาเรียกว่าอะไร
ต้องนัดเวลา
ต้อง ต้องนัดเวลาจองคิว
จองคิวครับจองคิว
จองคิว
ครับ
แล้วก็ถ้าจะโทรมาให้คำปรึกษาก็รบกวนเป็นหลังหกโมงเย็น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผม
หลังหกโมงเย็น
ครับผม
ร้านอยู่ที่ไหนพี่ฝากร้านหน่อย
ร้านผมอยู่บางกรวยไทรน้อยสิบสี่เข้ามาทางการไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าพระรามเจ็ดนะครับเข้ามาก็จะเลยอ่าก็จะเลยวัดจันทร์มา
วัดจันทร์มา
อ่าวันเลยวัดจันทร์มาก็จะต้องผ่านมาคอนโดครู ร้านผมจะอยู่ซ้ายมือเลย
ซ้ายมือเลย
ใช่ค่ะสังเกตร้านจะอยู่ซ้ายมือ
ตรงข้ามกับมิวเพื่อนยนต์
ใช่ตรงข้ามอู่มิวเพื่อนยนต์เลยครับ
นี่ครับตรงนี้เลย
ใช่ครับผม
พร้อมให้คำปรึกษาหลังหกโมงเย็นนะครับผมก็เบอร์ติดต่ออะไรนะพี่
ได้ครับ ศูนย์เก้าศูนย์เก้าสามสองสามสี่สองสามครับ
ครับผมเฮดเดอร์นะครับผม
ครับ ผมเฮดเดอร์บางกรวยครับผม
ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe กันได้นะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับขอบคุณนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้เป็น Jazz จี จี อี เป็นแคน Cat จี อี เป็นเขาเรียกว่าเป็น header ครับ
อันนี้กระบะเหมือนกันปะ
อ่าเป็นรถเก๋งครับ Honda Jazz Honda Jazz
นี่รถเก๋ง แจ๊สใช่ไหม
Jazz จี อี
จี อี
ใช่ ถ้าลูกค้าอยากแรงไปจูนกล่อง ไปจูนกล่อง แล้วมีปัญหาเรื่อง catalytic ละลาย ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะมาเดินท่อนนี้ใหม่
อ๋อ
อ่า ส่วนทางร้านก็รับ turn turn สินค้า Cat เหมือนกัน เอา Cat มา turn กับของเราได้
เอา Cat มา turn
อ่าก็
ก็ได้แบบว่าละไอจ่ายเงินในกระเป๋าคุณน้อยลง
อ่าใช่ อ่า ใช่ อาจจะได้ตังค์กลับบ้านไปด้วยซ้ำ เพราะว่า Cat คุณค่อนข้างจะมีราคาเยอะของผมราคาต้นทุน
อุ้ย ที่มาจากศูนย์ใช่ไหมตัวศูนย์มันจะมีราคาอ๋อ
ใช่ใช่ใช่มันจะมีสองลูกใช่